อ้าวสวัสดีครับ มาถึงโจทย์ง่ายๆ แต่ว่าเด็กเก่งๆ ก็ยังทำผิดนะครับ อันนี้จะเป็นโจทย์ในระดับประถมป.2 หรือว่าป.3 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าบางเรียนป.1 ก็เรียนแล้วนะครับ เขาบอกว่าฉันมีลูกอม 120 เม็ด แบ่งใส่ถุง 4 ถุงเท่าๆกันนะครับ แล้วขายไปถุงละ 50 บาท ขายหมดได้เงินกี่บาท ทำผิดครับ เด็กทำผิดครับ เขาทำยังไงรู้ไหมครับ เขาบอกว่าฉันมีลูกอม 120 นะครับ เด็กก็บอกว่าอ๋อมี 120 เสร็จแล้วบอกว่าแบ่งใส่ถุง 4 ถุงเท่าๆกัน เด็กก็เอาไปหาร 4 ครับ นะฮะ นะหาร 4 เสร็จแล้วบอกว่าขายไปถุงละ 50 บาท ขายหมดได้เงินเท่าไหร่นะครับ เด็กก็หาร 4 เสร็จแล้วปุ๊บ เด็กก็คิดว่าอ๋อพอหาร 4 เสร็จนะ ขายไปถุงละ 50 ก็ไปคูณ 50 นะฮะ แล้วได้เงินกี่บาทนะครับ ถามว่าทำอย่างนี้ผิดไหมผิดนะครับทำไมผิดนะครับอ่ะเรามาดูกันครับ แค่ประโยคสัญลักษณ์ก็ผิดแล้วครับ นะผิดแล้ว นะ การที่เด็กๆทำอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะอะไรครับ เพราะเขาถูกสอนมาว่าถ้าเจอคำว่าแบ่งเท่าๆกันคือหาร แล้วก็บอกว่าถ้าขายไปถุงละถุงละอะไรเนี่ยให้เป็นคูณนะเจอละละเนี่ยเป็นคูณนะครับ ซึ่งการ ผมจะไม่บอกว่าสอนแบบนี้ถูกหรือผิดหรือดีหรืออะไรยังไงนะครับ แต่ผมจะบอกว่าวิธีที่มันควรจะเป็นควรจะทำยังไงนะครับ การที่เด็กจะทำโจทย์แบบนี้ได้ มันควรจะนึกภาพนะครับนะฮะฉันมีลูกอม 120 เม็ดนะครับ นะเราต้องนึกก่อนว่ามันมีลูกอมเนี่ยทั้งหมดเนี่ย120 เม็ด นะเสร็จแล้วแบ่งใส่ถุง 4 ถุง ก็บอกว่าเอาไปแบ่งไว้ใส่ถุง 4 ถุง นะครับมีถุงอยู่ 4 ถุง นะขายไปถุงละ 50 เราก็ต้องให้เด็กเขียนนะครับว่า1ถุงเนี่ยเขาขาย 50 บาท นะขายหมด นะขายหมดจะได้เงินกี่บาท เห็นปุ๊บ รู้เลยครับว่า ตรงนี้ไม่ได้เอามาคิดเลยครับ เอาแค่พวกนี้มาบวกกันก็จะได้เงินทั้งหมดที่ขายได้ถูกไหมครับนั้นประโยคสัญลักษณ์เนี่ยบวกเท่าๆกัน 4 ครั้งเนี่ยก็คือ4คูณ50ก็ได้เท่ากับ 200 บาทนะฮะ โอเคนะครับ จริงๆแล้วข้อนี้นะครับมันประโยคสัญลักษณ์มันง่ายมากเลยนะครับนะก็คือ4คูณ50เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือถูกนะครับถูกเนื่องมาจากอะไรครับถูกเนื่องมาจากการสอนให้นึกเป็นภาพ นะครับการทำโจทย์ เราไม่ควร อันนี้ผมไม่ได้บอกนะว่าถูกหรือผิดแต่ว่า จะบอกว่ามันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะคือถ้าเราสอนให้คิดโจทย์ตามคำพูดนะฮะแต่ไม่ได้นึกภาพอะไรเนี่ย จะทำให้เด็กๆเนี่ยทำผิดได้นะครับถ้าเจอโจทย์แบบนี้ครับโดยโจทย์แบบนี้ 90% นะครับคิดผิดครับ ครับโอเคครับสวัสดีครับ